สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องมุก'น้อย ดั้มซิ่งนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวมุกจะมารีวิวการทำจมูกของมุกนะคะ อาจจะพูดแบบไม่ค่อยชัดเนาะเพราะว่าหน้ามันตึงมาก <laughs> ตอนนี้ก็ ฝนตกนะคะทุกคน รถไม่ได้ล้างอะ่ะ จอดเกือบสองเดือนแล้วนะคะ นี่กระบะก็พักก่อนค่ะทุกคน อืมคาดว่าน่าจะตกแรงอยู่นะ บ้านมุกไม่มีที่จอดรถหกล้อนะคะ ก็คือแบบมันไม่มี หลังคาเนาะไม่ได้ทำ <laughs> ไม่มีเงินก็จอดตากแดดตากฝนแบบนี้ไปก่อนนะคะ
สวัสดี เอฟ ซี อีกครั้งนะคะทุกคนก็คือสภาพหน้าตอนนี้บวมบวมหนักมากนะคะ ก็คือวันเนี้ยเป็นวันที่สี่นะคะ ของมุกอ่ะจะได้ฉายแสงลดบวมเนาะแต่ว่า มันลดช้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจ มุกอ่ะไม่ไม่ค่อยช้ำนะ แต่ว่าบวมนะคะ ตอนแรกอ่ะวัน วันแรกสองวันแรกจะบวมตรงเนี้ย ก็คือจะบวมตรงเนี้ยหนักมาก พอวันที่สามวันที่สี่นะคะ วันนี้ก็คือวันที่สี่ มาบวมตรงเนี้ยแทน บวมตรงแก้มแทนนะคะ ก็คือแบบ ส่องกระจกบางทีก็ตกใจนะ แบบ แอบขำอยู่เหมือนกัน เหมือนตัวเองโดนแตนต่อยอะ <laughs> มันบวมนะคะ เดี๋ยวมุกจะมารีวิวนิดนึงนะคะ การทำจมูกของมุกวันนี้วันที่สี่เนาะ หลายคนถามมานะคะ ใน TikTok ก็คือมุกไม่ได้ตอบเนาะว่ามุกทำที่ไหนอะไรยังไง ก่อนอื่นนะคะ มุกก็บอกก่อนนะว่ามุกไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ไม่มีแบบว่าสปอนเข้า มุกทำเองจ่ายเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุงของคลินิกนะคะ เดี๋ยวมุกจะมาบอกอีกทีว่าเขามีอะไรให้มาบ้างนะ ก็คือมุกทำที่คลินิกมีโซคลินิกนะคะ อยู่ข้างโลตัส สุรินทร์นะคะทุกคน ในราคาที่มุกทำนะคะ ก็คือโปรโมชั่นนะคะ มุกจองโปรไว้นานมากนะกว่ามุกจะได้ไปทำ ถ้าไม่จองโปรก็ ประมาณ สามหมื่น ได้นะคะตัวนี้ แต่เนี้ยมุกจองโปรก็ได้ราคาครึ่งของครึ่งนะคะ ก็คืออยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะคะ ของมุกจะเย็บอินเตอร์โดมเนาะเนี่ย เย็บให้ปลายจมูกเรียวเล็กแล้วก็พุ่งนะคะ ถ้าเกิดว่ามุกอะไม่เย็บอินเตอร์โดม เสริมจมูกแบบธรรมดามันก็จะได้อีกทรงหนึ่งเนาะ ปลายจมูกจะไม่จะไม่ เรียวขนาดนี้ อันนี้ก็คือ เย็บอินเตอร์โดมนะคะ ก็ได้ราคา หมื่นห้าพัน แล้วก็ได้ฉายแสงลดบวมด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเสริมจมูกธรรมดาก็ได้ราคาถูกอีกนะทุกคน อยู่ที่ประมาณหมื่นนะคะ หลักหมื่น แต่เย็บอินเตอร์โดมเนี่ยก็คือมันก็ตกไปหมื่นห้าพันนะคะ พูดลำบากมาก ตอนนอนนะคะมุกต้องใช้เนี่ย ต้องใช้หมอนรองอย่างเงี้ย แล้วก็นอนทับหมอนอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ให้หัวมันสูง อันเนี้ย <coughs> ก็คือเวลามุกนอนอ่ะ มันจะได้แบบล็อกคอด้วยเนาะ ปกติเป็นคนไม่ชอบนอนอันเนี้ยเลย ไม่ชอบเลย ปกติเป็นคนชอบนอนหันข้างนะคะ ไม่ชอบนอนแบบตรงๆอย่างเงี้ย แล้วพอทำจมูกมาคือแบบ โอ้ยไม่น่าทำเลย ทรมานตัวเองมาก มันไม่ได้เจ็บนะทุกคนเนี่ย ไม่มีอาการเจ็บเลยค่ะ จับดูข้างๆ ไม่มีอาการเจ็บหรือปวดนะคะ ตั้งแต่ทำมาเนี่ย หลังจากทำเสร็จเลย ไม่มีอาการเจ็บหรือปวดเลยนะคะ แม้แต่นิดเดียวไม่มีเลย มันจะเจ็บแค่ครั้งเดียวที่ฉีดยาชานะคะ ของมุกอ่ะจะฉีดยาชาตรงเนี้ยปลายจมูกนะคะ แทงเข้าไป จะบอกว่ามุกเป็นคนที่ดื้อนะเนี่ย สักลงสักลาย ไม่เจ็บ ทำจมูกแค่นั้นแหละ ฉีดยาชาเข็มแรกน้ำตาไหลเลยจ้า <laughs> ขนาดมุกเป็นคนที่ดื่มแบบมุกยังน้ำตาไหลอ่ะ มันเจ็บแบบ เจ็บจี๊ดอ่ะ มันเจ็บมันไม่เหมือนเจ็บสักนะ มันคนละอย่างกันเนาะ อันนี้ก็เจอกันในหน้าสดนะคะ กล้องสดหน้าสดเนาะ ประมาณนี้แหละ มุกเป็นคนไม่มีสิวนะ แต่มุกเป็นคนที่แขนขาวกว่าหน้า แขนขาขาวกว่าหน้า มาดูกันค่ะว่าคลินิกมีอะไรให้บ้างนะคะ หลังจากทำมาเนาะ ก็จะมีพวกสำลีนะคะเนี่ย เอาไว้ทำความสะอาดแผล ก็มีน้ำเกลือให้ค่ะ ขวดเล็กขวดหนึ่ง แล้วก็มียาเอาไว้ทาหลังเช็ดน้ำเกลือนะคะ ยาก็จะมียาแก้ปวดนะคะ เนี่ย ยาแก้ปวดตัวนี้ก็คือแก้ปวดธรรมดาให้กินเวลาเราปวดเนาะ แต่ว่ามุกเอามามุกไม่ได้กินเลย เพราะว่ามุกไม่มีอาการปวดเลยนะคะ ก็จะมียาแก้ปวดเม็ดสีขาวอีกตัวหนึ่งเป็นยาแก้ปวดแบบรุนแรงนะคะ แต่ยาแก้ปวดคือมุกไม่ได้แตะเลย มันไม่มีอาการปวดเลยนะคะ ก็จะมียาลดบวมนะคะตัวนี้ กินเจ็ดวันก็หมดพอดีนะคะ เนี่ยสามเวลา แล้วก็ยาฆ่าเชื้อสี่เวลานะคะ อันนี้ก่อนอาหารเช้าเที่ยงเย็นแล้วก็ก่อนนอน ส่วนตอนเนี้ยหลังอาหารเช้าเที่ยงเย็นนะคะ ก็จะกินแค่นี้ให้หมด แล้วก็จะกินน้ำมะพร้าวนะคะ เนี่ยมุกจะใช้ตัวเนี้ยเป็นน้ำมะพร้าวเซเว่นนะคะ ไม่มีสปอนนะ มันจะได้ช่วยแบบอาการลดบวมเนาะ แล้วมุกก็มีน้ำมะพร้าวแบบสดๆด้วยนะ แบบฟันออกจากลูกมันเลยอ่ะ อืม แต่ว่ามุกแช่ไว้ในตู้เย็น เมื่อวานก็เทให้พ่อกินไปแก้วหนึ่ง แล้วมุกจะทำความสะอาดแผลก่อนนะคะทุกคน มุกจะใช้น้ำเกลือนะ เช็ดแผลก่อน แผลจะอยู่ที่เนี่ย ตรง ตรงนี้นะคะ แผล ตรงมุมสองข้างนะคะ จะเป็นแผลเย็บเนาะ ก็จะใช้น้ำเกลือนะคะ ทำความสะอาด ทุกคนตอนนี้มุกก็ทำแผลเสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ เช็ดด้วยน้ำเกลือ แล้วก็ทายาเหลืองนะคะ น้ำมะพร้าวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ก็สำหรับใครที่อยากไปทำนะคะ ก็ search หาเพจใน Facebook ได้นะคะ พิมพ์ว่ามีโซคลินิก สุรินทร์นะคะ ก็เจอค่ะ อันเนี้ยก็คือมุกมีความคิดที่จะทำจมูกนานแล้วนะ แต่ว่า ก็สองจิตสองใจทำไม่ทำดี เพราะว่ามุกเป็นคนที่จมูกเดิมสวยอยู่แล้ว มุกไม่ได้ดั้งแหมบนะ อืม ก็คือหันข้างอะ่ะ บางคนยังคิดว่าจมูกเดิมมุกอะทำมาแล้วนะ มุกคนที่จมูกโด่งอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำ ทีเนี้ยเพื่อนมุกอะ จองโปรทำแล้วมุกอะไป นั่งกินเหล้าด้วยกันเนาะ ก็ได้คุยกัน ก็เลยเออตัดสินใจไปทำกับเพื่อนนะคะ อันนี้ก็ไปทำกับเพื่อน ก็เลยได้ทำนะคะ <laughs> ก็ให้ดูทรงใกล้ๆเนาะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือบอกหมอนะคะว่า ไม่เอาโด่งมาก เพราะว่าเดิมจมูกโด่งอยู่แล้วนะคะ กลัวมันจะโด่งเวอร์ ก็เลยบอกหมอว่าไม่เอาโด่งมากนะคะ เอาทรงที่เข้ากับใบหน้าเนี่ยก็ได้ประมาณนี้แหละ หมอจะเหลาซิลิโคนให้นะคะ เนี่ยตอนทำเสร็จหมอบอกว่า หมออะเหลาซิลิโคนออกเยอะมากนะคะ แต่ว่ามันก็ยังดูโด่งอยู่เลย เพราะว่ามุกเป็นคนที่จมูกเดิมเป็นทรงสวยอยู่แล้วนะคะ ก็แล้วแต่เนื้อจมูกนะคะ อันที่จริงอะมุกอะสามารถทำให้โด่งได้กว่านี้อีก เพราะว่าเนื้อจมูกมุกมันเยอะ แต่มุกอะไม่เอาโด่งมาก
คนเข้มแข็งในวันนั้น กลับอ่อนแอลงในวันนี้ อยากระบายความช้ำที่มีใครได้ฟัง
ไม่ต้องดราม่านะคะ เพราะว่าใครๆเขาก็ทำจมูกกันเนาะ โอ้ย ไก่ก็มาคันอะไรตอนนี้ แล้วก็จันต้มเนี่ย ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่มีอะไรมาก วันที่สามสิบถอดเฝือกนะคะ วันที่เจ็ด ตัดไหมค่ะ ส่วนจมูกจะเข้าที่ก็ประมาณ สองสาม เดือนมั้งมุกก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ามุกไม่ค่อยได้ศึกษาแบบเกี่ยวกับการทำจมูกเนาะ มีอะไรที่มุกไม่รู้มุกก็จะถามเพื่อนนะคะ ส่วนมาก ประมาณนี้ค่ะ รอดูกันนะคะว่าน่าจะเปลี่ยนไหม มันจะเหมือนมุกคนเดิมหรือเปล่านะคะทำแค่จมูกแล้วก็จัดฟันนะคะ ที่เหลือก็ยังไม่ได้ทำอะไรค่ะ ประมาณนี้จากนี้มุกก็จะไป กินข้าวกินยานะคะ ก็ นอนพักผ่อนนะ ไม่รู้จะได้นอนหรือเปล่าว่าวันแรกที่มุกทำมาก็พาพ่อไปดูรถเกี่ยววันที่สองก็ขับรถดำขนข้าวไปขาย วันที่สามก็ไปซื้ออะไรรถเกี่ยวให้พ่อนะ วันเนี้ยวันที่สี่ดูกันว่าจะได้ไปซื้ออะไรให้พ่ออีกไหมเพราะว่ารถเกี่ยวพ่อหกสิบคือพังบ่อยมากนะคะ ตอนนี้ก็ทำเรื่องกู้เงินแล้วจะไปเอารถเกี่ยวเจ็ดสิบมาช่วยอีกคันหนึ่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวรอดูกัน เจอกันที่คลิปหน้าแล้วกันค่ะ คลิปนี้ก็ให้ดูความ หน้าสด กล้องสดประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอน่ะเก่งและยังไหว แต่ขอวันใดที่เธอร้องไห้ อย่าร้องไห้คนเดียวไม่บอกฉัน อยากให้รู้ ว่าฉันจะยืนและอยู่ไม่ไปไหน ไม่รู้จะช่วยอะไรเธอได้ ก็เผื่อไว้เพื่อเธอต้องการ ก็ขอให้จับมือฉัน ขอให้ผ่านอะไรไปด้วยกัน อย่าเสียใจคนเดียว
ต้องอยู่ให้ไหวต้องเดินต่อไปแม้ไม่มีเธอ
คนเข้มแข็งในวันนั้น กลับอ่อนแอลงในวันนี้ อยากระบายความช้ำที่มีใครได้ฟัง แต่ก็กลัวเขา